คนที่เจอเชลซีก็ออกมาตัดลูกนะครับ
สวัสดีค่ะสวัสดีท่านผู้ชมทุกท่านกันด้วยนะคะว่าจะอยู่กับการ
ไม่โดนแล้ว ไป
มีเพชร channel นะคะวันนี้เราจะมาเล่น Free Fire นะคะก็เล่นด้าน
เส้นครับโยมาลูก นี้ เข้าเลยครับ
Free Fire เราจะมาเอาอู้
โดนแฮร์รี่เคนหรือเปล่าครับลูกนี้
เราจะเอาที่หนึ่งแทนนะคะเราจะเอาที่หนึ่ง
แฮร์รี่เคนของเขาเอาเหรอ แต่เขาให้เป็นอีริกเซนนะ
เราจะมาเอาที่หนึ่งกลับคืนมานะ ไม่รู้จะกลับได้หรือเปล่านะ
ลุ้น
เออ
อันดับหนึ่ง สอง สามดาวซัลโวอยู่นะ
เออ
ครับ
What in my phone
สิ่งที่มันเกิดขึ้นกับสโต๊กยุคใหม่
อืม อืม
นั่นคือเสียประตูลูกกลางอากาศ
ครับ
ซึ่งเป็นของโมริสนะฮะโมริสไม่มีครับน้อยครั้งมากฮะ
กาลครั้งหนึ่งนานมาแล้ว
เล่นนี่เคยทำ
โย่
เหมือนกัน
ไม่มีใครสู้ฉันได้เลยนะ
หลบนะ สมัยก่อน
อือหือยังร้องใส่หน้ากล้องอีกนะ
ดูแล้ว
โอเคเดี๋ยวเราเริ่มแบบ
น่าจะเสียง
แมชแมชเดียวเดี๋ยวเรารอ
เสียง น่าจะเป็น
ดูตอนเริ่มเกมกันเลยนะคะไป
ประตูของอีริกเซน
โอเคนะคะ ตอนนี้เราก็มาอยู่กับ
ไม่ทำมาด้วยนะครับ บอลแรงมากครับบอลโค้งเลย
เออนะ
ครับ
Free Fire เนาะเข้ามาในเกมแล้วเราจะเราเราถุย
คือทีมแบบสโต๊กเนี่ยเขาน่าเป็นห่วงนะครับ
เราจะลงที่
ทีมดีๆเนี่ย
ศีรษะนักเตะโต๊ะไม่น่าเชื่อ
พีคนะคะ
แล้วแทนนี้ผมเชื่อว่าเขา หมดฤดูกาลนี้
อืม
น่าจะหาทีมอื่นได้แล้ว
กระเดิด
คุณภาพเขาแล้วดูลูกนี้ โอ้โหมาเป็นกองทัพ
โอ้โห ยุบ
ดูยัง
หมดเลย
ยังมึนอยู่จังหวะที่โดนโยริสสอยเข้ามาครับโอ้โหจ่ายจ่ายยังไงก็ได้ครับ
โอเค เราตรงพีค
โอ้โหแล้วดูเดมเบเล่ครับหลบดื้อๆเลยครับ
อาจจะมีเสียงรบกวนก็
ก็อย่างว่า
ขออภัยด้วยนะคะ
ถ้าสเปอร์ยังรักษาผู้เล่นทรงนี้อยู่ได้
นะคะ โอเค เดี๋ยว
แล้วเสริมตัวที่คิดว่าอย่างคุณภาพเกมรับหรือ
เราจะฟาร์มของก่อนนะที่พีค โอ้โห คนลงเลย
ผู้รักษาประตู
คนลงใกล้ๆเลย
แล้วมาทำให้รู้สึกว่า
ให้ลงกับที่กูละเฮ้ย
เกมรับของพวกเขา เจอเกมรุกของคู่ต่อสู้ที่เก่งๆยังไม่ยังไม่
ไม่ค่อยได้ถ่ายคลิปมานานอาจจะมีแบบอืม
ยังไม่ดูลนลานมากยังไม่ยวบมากเนี่ยสเปอร์เป็นหนึ่งทีมโดยเฉพาะเดมเบเล่ถามว่าจริงๆผมผมกลับมองว่าเดมเบเล่นี่คือจิ๊กซอว์ที่
นะ อืมอาก้า มาถึงเจออาก้าเลยลูก
สเปอร์อยากขายนะ
ค่ะ
อืม
อืม
โอ้แต่ปีนี้เล่นดีมากครับ
อือเจออาก้าเลยทุกคนเป็นไง
ครับอยากขายนะฮะ
คนโชคดีก็อย่างเงี้ยแหละ
ฮาร์ดี้
โชคดีแต่ในเกม
อาจจะไป ผมมองผมมองว่าด้วย
เป็นจริงอะ
ด้วยด้วยชื่อชั้นก่อน
อ๋อเมื่อกี้คือเดมเบเล่นี่พี่เตี้ยบอกว่าอย่าขาย
อย่า
อย่าอ๋อผมฟังว่าอย่าขายโอ้
ลูกซอง
ห้ามขาย
โห
หมวก
ห้าม
ห้ามขาย
เอาเก็บมาเถอะนะ
ขายห้ามขาย เพราะว่าเขาเป็นนักเตะคนชมเยอะมากนะเป็นนักเตะที่ครบเครื่องคนหนึ่ง
โอเคเดี๋ยวเราจะไปตรง ซุ่มยิงคนตรง
โอ้เด่นมากอ่ะ
นี้ได้ป่าวะ
แล้วมันทำให้ก็เป็นส่วนทำให้สเปอร์เขาครองเกมได้เกือบจะตลอดเหมือนกัน
นั่นไงเจอละ
คือเขาเขาเสียบอลยาก
มา
โอ้โหหายไปในก้อนหิน
เหนียว โอ้แต่ว่าสโต๊กตอนนี้สถานการณ์น่าเป็นห่วงนะครับเพราะว่าอะไรนะพวกเขาเล่นพอใช้ได้นะเอก็ไม่มีแต้มนะครับนี่ตารางคะแนนนะครับซิตี้นำแมนยูสิบสามแต้มนะครับลิเวอร์พูลเท่ากับสเปอร์นะครับ
นี่น่ารักว่ะ
ส่วนเชลซีตามเก้าคะแนน เพราะสิบเอ็ดนะครับขอไปสิบเอ็ดนะครับแต่ว่ามีเกมเยือนนะครับสำหรับทางเชล
น่ารักค่ะทุกคน
ถุย
ซี
ครับ คือในกลุ่มแชมเปี้ยนลีกครับ มันก็น่าจะน่าจะแบเบอร์แล้วล่ะ
ลงตัวแล้ว
เออลงตัวแล้วแบ่งเค้กกันเรียบร้อย ครับจบฤดูกาลนี้เชลซีถ้าไม่ได้หนึ่งในสี่ก็สนุกแน่นอนครับ
ก็น่าจะบอกลาคอนเต้
ครับ ผมว่าเขาไปอ่ะ
อืม
เพราะดูแววตาดูกับกิริยาแล้วมัน
ไม่ใช่อิตาลี แล้วช่วงหลังเหมือนเหมือนเร่งลูกทีมไม่ค่อยขึ้นด้วยอ่ะ
ครับ เอาละครับคุณผู้ชมครับเดี๋ยวพักกันอีกแป๊บหนึ่งนะฮะช่วงหน้าช่วงสุดท้ายครับมีโปรแกรมถ่ายทอดสดวันนี้มาฝากนะครับแล้วก็แฟนๆโมโตจีพีโมโตทูห้ามพลาดเลยช่วงหน้าแป๊บเดียวครับ
เดี๋ยวเราจะลองไปดูในบ้านกันนะคะว่า เราจะเล่นประมาณ
ทำไมพอกับอะไรแบนๆเดี๋ยวนี้ต้องตุ้มๆใหม่เพิ่มแฮมและชีสลูกเต๋าฮาวายเอียน
สาม เออ สองตาละกันนะคะ
double ham double cheese เคี้ยวเต็มๆตุ้มๆใครว่าต้องแพงวันนี้ถึง
หืม
ยี่สิบหก มิถุนายนนี้พิซซ่าฮัทหนึ่งหนึ่งห้าศูนย์ ห้าสิบแปดก็เต็มที่กับสิ่งที่รัก
มันอยู่แถวเนี้ยรู้เลยอะ
เอนชัวอาหารสูตรครบถ้วน พร้อมวิตามินและแร่ธาตุ ยี่สิบเก้า ชนิด สูตรสนุกกับสิ่งที่รัก เอนชัวดื่มได้เลยทุกเช้า
ขอแนะนำเอนชัวกลิ่นวานิลาชนิดซอง มีจำหน่ายแล้ววันนี้ที่เอ็กซ์ต้าในเซเว่นอีเลฟเว่น
Headshot
ได้
โอ้โหอาก้าก็ดีอย่างนี้นะลูกนะ
ฉลามโสอินสามเอ็มกับพี่โพทุกชนิด
อือหือ
ลุ้นเด็ดฟรี ที่ร้านค้าทั่วไปพิเศษที่เซเว่นอีเลฟเว่น
ขอใช้สแคร์นะคะ เพราะพอดีเป็นคนที่ชอบสแคร์ โอ้อาก้าโคตรโหดเลยเรา
เบรกสุดท้ายครับอารีนาสามสิบหกครับเรามีเวลาสองนาทีครับเตือนคุณผู้ชมนิดนึงนะฮะวันนี้ยังมีกีฬามันๆให้คุณผู้ชมดูกันอีกเพียบเลยนะครับ
โอ้โห กระเป๋าเวลสาม
เริ่มกันตั้งแต่สองทุ่มสี่สิบห้านาทีครับฟุตบอลลาลิกาสเปนเราเข้ารายการสดนะครับ
กับหมวกเวลหนึ่ง
ครับก็มาดริดดาร์บี้นะครับแข่งจริงเนี่ยสามทุ่มสิบห้านะครับคู่นี้ชิงอันดับสองกันอยู่นะครับ
ครับ
เรอัลตามหลังแอตเลติโกอยู่สี่แต้ม
อ่า
แล้วก็จากการที่บาร์ซ่าชนะไปเมื่อวันเสาร์แอตเลติโกถ้าจะลุ้นแชมป์ต่อก็ต้องมีสามคะแนน
ทำไมพีไม่ค่อยมีคนลงเลยวะตอนเนี้ย
ครับโอ้โหเหรออืม
งั้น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 
ชนะในซานติอาโกเบร์นาบิวเลยนะ
อ่าเพราะไม่งั้นมันตามสิบสองแต้มก็ยากไง
ครับ
นะครับส่วนชมมาดริดดาร์บี้แล้วก็ต่อด้วยโมโตจีพีนะครับเราถ่ายสองรุ่นเลยนะ
อืมยา เก็บยาจ้ะ
เออ
รุ่นเล็กก็ถ่ายนะครับ
ครับ
สนามที่สองนะครับที่ประเทศอาร์เจนตินาครับ
อืมก็คือจบมาดริดดาร์บี้เนี่ยแหละครับก็ถ่ายโมโตทูก่อน
โมโตทูก่อนรุ่นเล็ก
เอสเคเอส
อ่า
แล้วก็ต่อด้วยโมโตจีพีรุ่นใหญ่
ใช่ครับแล้วก็มีฟุตบอลวันจันทร์ด้วยนะครับราบอนไนท์มีตกค้างคู่หนึ่ง
ก็คู่น่าสนใจด้วยนะครับชิงโควต้าแชมเปี้ยนส์ลีกกันอยู่นะครับ
อืมครับ อืม
ไลป์ซิกกับทางเลเวอร์คูเซ่น
ครับ
แล้ววันอังคารครับก็มีแมนซิตี้กับลิเวอร์พูล
น่าดูมาก
พลาดไม่ได้นะวันนั้นห่วง
ครับ
น่าดูมาก ก็เอาง่ายๆฮะคุณผู้ชมเราถ่ายมาตั้งแต่พุธพฤหัสศุกร์เสาร์อาทิตย์จันทร์อังคาร
เว้นวันพุธอีกวันหนึ่งแล้วก็
แล้วไปพฤหัส
พฤหัสก็เป็นอาร์เซนอล
อืม
ศุกร์เสาร์อาทิตย์อีกสงกรานต์
อ่า ยาว
นะครับ
อ่าจองคิวนี้นะฮะ
<laughs> เอาละครับขอบคุณสปอนเซอร์ของเราครับ
ครับก็ขอขอบคุณครับ บี ดี เอ็ม เอส เรื่องสุขภาพเราเชี่ยวชาญ ห้าสิบ ปีสายการบินบางกอกแอร์เวย์สเอเชียบูติกแอร์ไลน์ยูโรเค้กอร่อยทุกที่ทุกเวลาการนิเย่เบนและน้ำโซดาปาลีโอครับ
ครับนี่คือทั้งหมดกับอารีนาสามสิบหกในวันอาทิตย์นี้นะครับเดี๋ยว
ออกก่อนแล้วกันนะคะ เออไปตรงนู้นดีกว่า
เราสามคนไปพักกันก่อนนะฮะเดี๋ยวเดี๋ยวเราเจอกันอีกทีกับโปรแกรมถ่ายทอดสดนะครับสำหรับ สองทุ่มสี่สิบห้านาทีเดี๋ยวเจอกันนะฮะเรอัลมาดริดพบกับแอตเลติโกมาดริดวันนี้ลาไปก่อนสวัสดีครับ
อืม บางครั้งอาจจะไม่ได้พูดมันต้องใช้สมาธินะคะ
แต่น้องพูดตลอดไปเลย
อ๋อ ไหนวะ
Actions, one of the men who has been a bit of an unsung hero from time to time.
ต้องพูดตลอด
Franck Ribery, an eighth Bundesliga title for him.
อื
No one in Bundesliga history has more.
ม
And Jupp Heynckes, an eighth Bundesliga title
ไปเคบิบาซากิแล้วกันนะ
Form as a player. Bayern have shown incredible consistency. They really are superstars, and look at the way they
เออ
ไม่ดูอะไรอ่ะ หนังอันนี้ใช่ไหม
เออ airdrop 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 airdrop
ผีอ่ะ ทำไมวันพฤหัสหนูดูแล้ว
เอ ดับเบิลยูเอ็ม
นี่ก็พฤหัสเนาะ
ขอ เอ ดับเบิลยู เอ็ม นะ ถ้าไม่มีก็ไม่เป็นไร เอาโกรซ่าก็ได้นะ เออเราเชื่อว่ามันต้องมีคนมาว่ะ นั่นไง เจอแล้ว พูดถึงก็เจอแล้ว
หากไม่อาจผลัดกันขาดการกลับมาผจญภัยร่วมกันของพวกเขาจึงเกิดขึ้น
น่ะมันอยู่ตรงเนี้ย เห็นอยู่อ่ะ
ของไลบีเรียอายุ สี่สิบ ปี เกยตื้นที่ลอสันบีชเป็นเหตุให้น้ำมันดิบหลายพันแกลลอนไหลลงทะเล
เห็นปะ น่ะ มันโผล่หัวออกมาอยู่นิดนึงอ่ะ เห็นปะ น่ะน่ะน่ะ
พบเจสันเจมส์ Return กับ
ยิงถึงปะวะ
ภัยที่แฝงมาด้วยความรักอันมหัศจรรย์
ลองดู ยิงถึงถึงถึง
ฟรีวิลลี่ทูเพื่อเพื่อนด้วยหัวใจอันยิ่งใหญ่
ไปดิ headshot ไปหนึ่งดิ
อังคารที่ สิบ เมษายน สองทุ่ม
อือหือ ระดับนี้แล้ว ระดับโปรเซียนเปกเตอร์แล้วนะ
สามสิบหก
คนโหดก็เนี้ยโอ้โห ถือบอกว่าโคตรโหดเลยนะ
และยังกระทบกับการท่องเที่ยว
มีอะไรอ่ะ
ที่พวกเราจะได้อยู่ด้วย
โอ้โห มีหัวตัด ลูกกระสุนโคตรเพียบเลย
บ้านมันจะตีกับเมียมันตาย เออ เราไม่กินสมภารไม่กินไก่วัด
เดี๋ยวจะใช้อาก้าประหยัดกว่านี้นะคะ เดี๋ยวต่อมาใช้สแคร์ดีกว่า แอนเจอร์อีกู ตายตาย
ไม่รู้ว่าสตาร์ทสตาร์ทตอนไหน รู้แค่ว่าแบบมันมันค่อยๆ
จึ๊บ เข้าบ้านแป๊บนึงนะ ตรงนี้ เอ่อ ตกใจ
มันแค่คิดว่าแบบหนีไปจากตรงนี้ดีกว่
แต่ว่าไม่เคยคิดว่าแบบจะตัดเขาออกจากชีวิตเลย
โอ้โหไม่ระเบิดเลยหน้าก็ดีแล้ว
เพราะเรารู้อะว่าเราคงไม่ เราคงรักคนเนี้ยแล้วเราก็คงจะแบบถึงแม้ว่าเราจะไม่ได้อาจจะไม่ได้ไปด้วยกันนะคะแต่ว่าเราก็คงจะรักเขาไปตลอด ใช่ค่ะ คือจะบอกให้ว่าความสัมพันธ์แบบ
ขโมยของกู
มันมัน มันไม่ต้องจำเป็นต้องใช้คำว่าแฟนเออเขาเป็น
แฟนก็ได้เป็นพี่เป็นน้องเป็น
ทุกอย่าง
เป็นส่วนหนึ่งของเรา
ใช่ค่ะ
ตายเหรอ
เขาเป็นส่วนหนึ่งของครอบครัว
ยัง ไอ้ชั่วขโมย airdrop ตรู
คุณหมากเป็นส่วนหนึ่งของครอบครัวอยู่
มีรถมาแถวนี้อีกอือหือชิบหาย
ไม่ไม่เคยรู้ว่าเราแบบนั้นเข้ามาไม่รู้ไม่รู้แต่รู้ว่าเราอะเป็นคนขี้หึง
แต่อย่างเราหึงนะสมมติว่าแบบมีขิงว่าคนนี้อย่างนี้แล้วไปทำเขาหมากไปทำกับงานกับ
คือไม่เคยแบบไปทำงานกับคนนี้นะแต่อาจจะเคยเจอคนอื่นอะไรเงี้ยอืม
ก็รู้สึกหึงได้
ใช่
แต่ถ้าเป็นอย่างนี้หึง
เดือนนี้ก็เป็นเดือนของเทศกาลปีใหม่ไทยรวมถึงเป็นเดือนของขวัญครอบครัวด้วยฮะทางรายการขอเป็นตัวแทนของคิมเนี่ยมีของมามอบให้ป้าแจ๋วเปรียบเสมือน
อือหือ
ผู้หลักผู้ใหญ่ ที่คิมเคารพรักเลยล่ะ
เป็นกระเช้าสก๊อตรังนกแท้ไซริทอลนะครับมอบให้ป้าแจ๋วครับ
วีเอส
ครับนี่ครับ ผู้ใหญ่จริงๆ มีอีกมีอีกมีอีก อันนึงคือกระเช้าสก๊อตเพียวเร่เอ็นเบอรี่นะครับมอบให้พี่สาวครับ
แฟนตอมแฟนตอม
นี่นะฮะ
อยู่ไหนของมันวะ
ครอบครัวนี่คือสิ่งสำคัญนะครับคุณต้องคอยดูแลเอาใจใส่อยู่เสมอนะครับสงกรานต์นี้นะฮะเลือกสก๊อตดูแลครอบครัวที่คุณรักกันนะครับมีแบบกระเช้าแบบนี้นะฮะ
อ๋อ เออ เดี๋ยว ใจ
เซ็ตด้วยนะครับ
โอเคค่ะก็สำหรับคลิปนี้ก็ไม่มีอะไรมากนะคะก็
ปีใหม่
นะ
นี่คืออะไร
ไม่รู้
อ้าว
สองหรือสามไม่รู้
ป้าแจ๋ว
เหรอ
การที่มาเป็นผู้หลักผู้ใหญ่ให้กับเด็กๆนะ
ก็นะคะสำหรับคลิปนี้ก็ไม่มีอะไรมากเนาะก็สำหรับคลิปนี้ขอตัวลาไปก่อนนะคะ ก็นะ
พบกับตีท้ายครัวได้ใหม่นะคะทุกวัน
ขอตัวลาไปก่อนนะคะบ๊ายบายค่ะ
สวัสดีค่ะ
สวัสดีครับ
สิบสามนาฬิกาสี่สิบนาทีรับแจ้งจากสถานีดับเพลิงคลองเตยเกิดเหตุเพลิงไหม้ใกล้โรงแรมเดอะเดวิสซอย
บ๊ายบาย
ยี่สิบสี่พบเป็นอาคาร